คลิปนี้ก็10,000 กว่าบาทใช่ไหม คือไปเสร็จ10,000 กว่าบาทใช่ไหม
โคตรบูลลี่อ่ะโคตรบูลลี่อ่ะ เนี่ยนี่นะ แกแค่ขาวนะแกไม่ได้หล่อ
เออ <laughs> เกลียดว่ะ ก็คือนัด6 โมงก็คือมาตอนไหน1 ทุ่ม <laughs> เกลียดว่ะวันนี้ไม่ใช่รายการคู่จิ้นอะไรทั้งนั้นนะเป็นรายการรีวิวดังนั้นเราจะมารีวิวร้านโอเคป่ะ โอเค อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับรายการมะเดี่ยวมะใจ Channel กันแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวก็เพิ่งเลิกงานเลยแล้วเดี๋ยวก็จะพาไป สถานที่ท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับแต่วันนี้พาไปแถวบ้านจริงๆเพราะว่าห่างจากตัวบ้านไม่ถึงโลนะครับก็แค่ข้ามถนนจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็จะถึงร้านนั่งชิลแล้วนะครับร้านนี้ก็เดี๋ยวไปกินค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำปั่นขนมปังปิ้งหรือว่าจะมีพวกเค้กเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปชุดนี้มันบ่ได้โอเคปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวก็ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เนาะก็คือไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยนะก็แค่เปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปเลยโอเคปะ เดี๋ยวขอขับรถก่อน แท้เด้ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้าน ทวินหาคาเฟ่แล้วนะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนนทองนะครับแล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านแผ่นดินธรรมนะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ลืมตำบลเนาะตำบลลาดบัวขาวด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นบ้านแล้วก็มีห้องเช่านะครับแล้วก็ ตรงหน้าบ้านก็จะเปิดเป็นคาเฟ่นะครับเรามาดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตามมาเลย ข้างหลังก็จะแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ดูดิเห็นไหมมันก็จะสวยแต่ตอนนี้มันกำลังจะ มืดแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม ข้างในจะมีพ่อค้าอย่างหล่อเลยนะ โอเคเราจะเข้าไปกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโต๊ะหนึ่ง แล้วก็จะมีโต๊ะสองนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะป้องกันโควิดด้วยเนาะเพราะว่ามีแค่2โต๊ะแล้วก็นั่งห่างกันมากเลยนะครับทุกคน ก็คือ หน้าร้านนะครับเห็นไหม โอเค เราจะนั่งข้าง ในกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ทวินหาคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นร้านคาเฟ่แบบเล็กๆนะครับแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกที่แบบ แต่งแบบ ให้มันดูแบบ เก๋ๆสไตล์แบบ เก่าๆวินเทจอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราก็จะเข้ามาข้างใน แต่วันนี้เรานัดเพื่อนไว้ประมาณกี่คน5 คนได้นะฮะแต่ว่าเพื่อนยังไม่มาให้เรามา standby รอก่อน <laughs> แล้วก็มากับไอเดลโอเค <laughs> เดล เดี๋ยวเราจะมาสั่งของ รอกันก่อนนะครับทุกคน
ก็คือไม่
แล้วมีพวกเค้กไหมพี่วันนี้ เป็นเฟรนช์ฟราย มีเฟรนช์ฟรายทอดเนาะ
เอาแล้วแต่พี่เลยครับเพราะว่าพี่เลี้ยงฮะ
<laughs> โอเคงั้นเป็นเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายขอเป็น2ชุดบูฮาวายเพิ่ม1
ดูทำไม
บูฮาวายเพิ่ม1มีอะไรอีกไหม
มีในตู้เนี่ย โซจูน่ะเบียร์
แล้วพวกอันเนี้ยพี่พวกของแบบ
กินใช่ไหมโซจูใช่ไหม
ใช่ มีไหม มีอะไรนะพี่
มีถั่ว มีถั่วมีหนังปลาปลากรอบถั่วลันเตาถั่วเหลืองถั่วจีนถั่วดิน
งั้นเป็นถั่วอะไรนะถั่
ถั่วรวมก็ได้
วรวมก็ได้ครับ
เอาชุดหนึ่งเนาะ
ได้ครับ โอเคสั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอของกัน โอเคครับทุกคนที่ร้านนะครับก็จะมีเปิดเพลงแบบชิลๆนะครับอ๋อหมาเห่าหนึ่ง ก็คือหมาตื่น <laughs> โอเคที่ร้านก็จะมีเปิดเพลงแบบว่าชิลๆคลอๆนะครับหรือว่าเราอยากได้เพลงอะไรสไตล์แบบไหนเราก็สามารถแจ้งที่พี่ที่ร้านได้เลยนะครับแล้วทุกคนอยากลุกขึ้นมาเต้นนะคะเราก็จะมีพื้นที่เต้นอยู่ตรงนี้พื้นที่เต้น นี่คือพื้นที่เต้น เต้นแบบนัวๆเนาะส่วนใครที่อยากนั่งชิลๆก็สามารถมานั่งที่โต๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆลง Facebook ลง IG หรือว่าลงใน LINE หรือลงในTikTok ก็ได้นะฮะก็มีพวก วิวเห็นปะ ส่วนราคาน้ำปั่นนะครับก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ30 บาทนะครับถ้าเพิ่มวิปครีมก็เพิ่ม5 บาทนะครับ รวมน้ำปั่น เพิ่มวิป35 บาทแล้วก็จะมีขนมปังปิ้งชุดละ10 บาทก็มีนะครับแล้วก็รวมถึงพวกเหล้าปั่นบูฮาวายก็ชุดละ139 บาทนะครับแล้วก็มีผลไม้โปะหน้าสวยๆเลยแล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ราคาเบาร้านสวยด้วยนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองมาสักครั้งหนึ่งเนาะเผื่อใครอยู่แถวบ้านแถวสีคิ้วหรือแถว นนทองลาดบัวขาวอะไรเงี้ยที่ยังแบบไม่รู้จักว่าในคาเฟ่เนี้ยมัน แถวบ้านเราอ่ะมีคาเฟ่ที่แบบสวยๆอยู่นะอะไรเงี้ยบางคนแบบไม่รู้ไง นี่นะครับทุกคนบูฮาวายปั่นเพิ่ม1ช็อตนะคะ139 บาทเป็นไงดูดิผลไม้ให้ด้วยนะ นี่นะครับทุกคนถั่วรวมนะครับแล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ทำไมต้องถอนหายใจเลยขนาดนั้นด้วย
<laughs> เพราะว่าเพื่อนกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยโอเคเพื่อนก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดหัวใจให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เดี่ยวด้วยนะครับวันนี้ก็มารีวิวคาเฟ่แถวบ้านอีกเช่นเคยนะครับ
สาบานว่ารีวิว ฉันด่าเขาทุกอัน
<laughs> มารีวิว
มานินทา
โอเค ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย นี่นะครับทุกคนบูฮาวายปั่นเพิ่ม1ช็อตนะคะ139 บาท เป็นไงดูดิ ผลไม้ให้ด้วยนะ สวยปะ
นี่ตั้งแต่มาน่ารัก
มันเป็นอะไรกัน มันเป็นอะไรกัน มันน่าซึมน่าซึมหิวแล้วหรอ หรือยังไงพูด
รำคาญค่ะ
<laughs> คือง่วง
ค่ะ
รำคาญ
งง ขอถ่ายคลิปแค่นี้มันจะเป็นไรถามก่อน รีวิวอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จะด่าเหมือนตอนไม่มีกล้องดิเร็ว
ทำไมอะครับเฟกอะครับหลังกล้อง
แอบแบว
เกลียดว่าอีโชคตัดตอนนี้
อะเฟกครับ
<laughs>
คลิปนี้ก็10,000 กว่าบาทใช่ไหม มูไปเสร็จ10,000 กว่าบาทใช่ไหม ดูสิ ประมาณ14,000นะคะทุกคน14,000ว่ะซ่าน
เอาอะไรมาหมื่น
เอาคาน
โคตรบูลลี่อ่ะโคตรบูลลี่อ่ะ พี่อันนี้นะ แกแค่ขาวนะแกไม่ได้หล่อ
เออ
เฮ้ยแต่มันเริ่มแล้ว แล้วนะ
โอเค วันนี้ก็เพื่อนมาครบแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย ลอมโพนนะ อุ้ย หล่อนถ้าหล่อนไม่คบกับฉันไม่มีใครคบหล่อนแล้วนะดีๆเนี่ย
เขายังมีห่ำรออยู่นะเขาไม่ใช่มาเดี่ยวนะ
เออ เนี่ยเดี๋ยว
กันสองคนได้
แรงไหม
มาเดี่ยวจะคบใครเอาดีๆมาเดี่ยวจะคบใคร
คนเฮียนะ คนเฮียต้องคบคนเฮีย โอเคขอถ่ายรูปก่อนกินนะทุกคนถ่ายครบกันยังเอ่ย ไม้แห่งเหนือถ่ายรูปวันนี้ครบกันยังเอ่ย
ไลฟ์สดอีกแล้ว
อืม
มึงยังไลฟ์สดจริง